ในโรงเรียนประจำที่เข้มงวดแห่งหนึ่ง มีกฎที่ห้ามนักเรียนออกจากหอพักในเวลาหลังเที่ยงคืนอย่างเด็ดขาด ครูผู้คุมมักจะเข้มงวดกับการตรวจตรา และลงโทษนักเรียนที่แหกกฎอย่างหนัก แต่เรื่องเล่าว่ามีคืนหนึ่งที่นักเรียนกลุ่มหนึ่งตัดสินใจจะท้าทายกฎนี้ เพื่อความสนุกสนาน วันหนึ่ง กลุ่มนักเรียนที่สนิทกันประกอบไปด้วย เอก บี และโจ ตัดสินใจจะแหกกฎ และออกไปสำรวจบริเวณโรงเรียนในคืนที่เงียบสงัด พวกเขาวางแผนอย่างดีเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจตราของครูผู้คุม เมื่อถึงเวลาหลังเที่ยงคืน ทั้งสามคนแอบออกจากหอพัก และเดินไปยังสวนหลังโรงเรียน ขณะที่พวกเขากำลังสนุกสนาน และตื่นเต้นกับการผจญภัยในยามค่ำคืน พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากในป่าที่อยู่ใกล้ๆ เสียงกระซิบนั้นเรียกชื่อของเอก และบอกให้เขาเดินตามเสียงไป เอกตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปโดยที่บีและโจ้ตามหลังมา ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับกระท่อมเก่าๆ ที่ดูทิ้งร้างและน่ากลัว เมื่อพวกเขาเข้าไปในกระท่อม เอกเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูซีดเซียว และเศร้าสร้อย ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า ออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะมาถึง ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ และรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ปกคลุมรอบๆ เอก บี และโจ้รู้สึกหวาดกลัวและรีบวิ่งกลับไปยังหอพักอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขากลับมาถึงหอพักและหันกลับไปมอง พวกเขาเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่ขอบป่า รอยยิ้มของเธอน่ากลัว และดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธ วันถัดมา นักเรียนทั้งสามคนเล่าเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆฟัง และทุกคนต่างหวาดกลัว และเรียนรู้ว่าการแหกกฎอาจนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดและอันตราย ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าออกจากหอพักในยามค่ำคืนอีกเลย และเรื่องเล่านี้ยังคงถูกเล่าต่อๆไป เพื่อเตือนใจให้ทุกคนเคารพกฎระเบียบ และระวังในการทำสิ่งที่ไม่ควรทำ